ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแวมไพร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับ craft ของนะครับ craft อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นะครับเราที่เรา ได้มาจาก dungeon นะที่มันซ้ำกันนะครับ อย่างของผมเช่นรองเท้าคาริวมัสนะครับ ผมได้มาทั้งหมดสามชิ้น ชิ้นที่หนึ่งผมใส่แล้ว แล้ว ผมก็เลยอยู่สองชิ้นนะครับ เราสามารถวิ่งมาที่พ่อค้า dungeon นะครับ จะมีอยู่ทุกๆจุดของ dungeon นะครับ ที่เป็นรูปหัวกะโหลกสีดำนะครับ ทุก map เลยนะครับ เราใกล้ที่ไหนเราก็ไปที่นั่น นะครับ ต่อมาเนี่ยครับพ่อค้า dungeon เนี่ยครับ เราต้องมี หิน เขาเรียกว่าจะเป็นหินดำนะครับ ริชาร์ดดำสองร้อยเนี่ยนะครับ สามารถ craft ได้ก็คือถ้าเกิดเราได้ซ้ำกันนะครับ ในเซตเดียวกันเท่านั้นนะ เราจะข้ามขั้นไม่ได้ ถ้าอย่างเนี้ย ตัวเนี้ยของผมเป็นอ่า เนี่ยครับ อย่างเงี้ยได้แล้วขาดหมวก หรือว่าเราขาดปลอกแขนอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าเราขาดรองเท้าเงี้ย เราสามารถ craft ได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นอ่าเซต ที่มันเท่ากันเท่านั้นนะครับ เซตเดียวกัน แต่ถ้าไป craft เซตอื่นไม่ได้ อย่างเซตคาริวมัสไป craft เซตอ่าเล็บเซ็กอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ ต้องเป็นคาริวมัสกับคาริวมัส นะครับ ต่อมาของผมเนี่ยจะเป็นคาริวมัสนะครับ มีรองเท้าคาริวมัสอยู่สองนะครับ แต่ตอนนี้ผมขาด ปลอกแขนคาริวมัสนะครับ ผมก็เลยต้องมาแลกนะครับเนี่ยครับ เปลี่ยนรองเท้าริวมัสและรองเท้าริวมัสนะครับ เป็นถุงมือริวมัสเนี่ยครับ ผมขาดอยู่อันเดียวนี่แหละ ก็ใช้ นะครับ ราคาต้องจ่ายสองร้อยหินริชาร์ดนะครับ ก็ craft ได้เลยนะครับ ก็เราจะได้มานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถุงมือริวมัสนะครับ ก็เรียบร้อยครับ เข้ามาดูในกระเป๋านะครับ เข้ามาดูในกระเป๋า นี่ครับ เห็นไหม นี่ตัวนี้ นะครับ ผมขาดอยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ยครับ ถุงมือริวมัส เราก็ใส่เลยนะครับ พอใส่ปุ๊บเซ็ตผมมันก็จะครบพอดีนะครับ นี่ นะครับ นี่เห็นไหมครับ status ทุกอย่างนะครับ มันจะครบหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ลงดันบ่อยๆ แล้วมี ของนะครับที่มันมีเยอะๆนะครับ เราสามารถทำมา craft แบบนี้ได้นะครับ กรณีที่เราหาไม่เจอนะ นะครับ ถ้ามัน drop ไม่ครบเราต้องทำอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็สำหรับนะครับเพื่อนๆมือใหม่ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ